ข้าแด่พระเจ้าพรหมมหาราช บัดนี้ปีใหม่สงกรานต์ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำเอาน้ำอบ น้ำหอม น้ำขมิ้นส้มป่อย บุปผามาลัย ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ ลำเทียน กล้วย อ้อย หมากพลู เครื่องสักการะทั้งหลาย มาถวายสักการะและสรงน้ำพระเจ้าพรหมมหาราช อันเป็นเครื่องหมายแห่งความกตัญญูรู้คุณ ที่พระองค์ท่านได้ทรงสร้างบ้านแปลงเมือง และปกป้องผืนแผ่นดินเมืองแม่สาย ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ขอให้ปีใหม่สงกรานต์
ครับเรียนเชิญทางหัวหน้าส่วนราชการ
ฟ้อนรำอวยพรนะครับ
น้ำดำหัวนะครับท่านนายอำเภอนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอ
สูงที่สุดในอำเภอแม่สายของเรานะครับเป็นคนกล่าวนำที่จะขอสุมา หรือว่ารดน้ำดำหัวท่านพ่อเมืองของเรานะครับขอเวลาสักครู่นะครับ ครับขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอครับ
เจ้าหน้าที่นะครับจัดเตรียมไม้ด้วยนะครับ
เจ้าดอยตุงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านนายอำเภอได้เคารพนับถือจงปกปักรักษาท่านนายอำเภอและครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานไปตลอดกาลนานครับ
โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวอำเภอแม่สายส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จ ดังใจตั้งหมายไว้ ขอให้สำเร็จในหน้าที่ราชการสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ขอขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่ท่านมีต่อผมและครอบครัวอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับในโอกาสนี้ก็